สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสำมะปี๋ มะลำมะลอยครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาหลกกล้าครับ สิได้เปิดซีรีส์วิถีเก่าชาวนาภูพานซีซั่น2ครับพี่น้อง มื้อนี้ได้โอกาสกลับมาบ้านครับ กลับมากาฬสินธุ์ครับพี่น้อง กะ มาหลกกล้านี่แหละครับหลังจากที่ เทื่อก่อนผมพาพี่น้องมาตกกล้าแล้วบัดนี้กะ ได้เวลา ของเฮามาหลกกล้าครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิได้ดำครับพี่น้อง นี่แหละครับเป็นกาที่ผมหว่านไว้แต่เทื่อก่อนนั่นครับ อันนี้กานี่กะถึงขวบพอดีครับพี่น้อง อันขวบหนึ่งของกาก็คือเดือนหนึ่งครับ เฮ็ดเมื่อวันที่11ครับผมตกกากะตอนนี้กะ มื้อนี้กะวันที่12ครับผมวันที่12กรกฎาคมครับ กะ พอดีครับกากะลกง่ายเด้พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาหลกกาครับ เดี๋ยวสิเบิ่งครับว่าเป็นจังไดมื้อนี้ นี่แหละครับพี่น้องกากะครับ ถึงขวบพอดีครับผม อันนี้ก็เป็นไฮ่ที่ผมว่านนะครับพี่น้อง แล้วก็สิมีอีกไฮ่หนึ่งครับ ไฮ่หนึ่งก็สิเป็นไฮ่ทั้งนั้นครับผม อันนั้นก็ยังบ่ทันได้หลกครับ นี่ก็เป็น หลกมือว่านครับผม เถาพอเพิ่นมาหลกไว้ครับ ของมือว่านนี่มัดไว้อันนี้ก็ประมาณ อัน30กว่าฟอนครับ32ฟอนมั้งครับผม นี่ครับเถาพอเพิ่นกำลังหลกอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้ สิพามานี่แหละครับ สิพามาหลกกานี่ละ หลกกามือเดียวครับพ่อใหญ่เกต เพราะว่า อันมือข้างหนึงเป็นบาดครับ ดีครับที่กามันหลกง่ายพี่น้อง นะครับค่อยๆลกเอา จริงๆแล้ว ก็อยากสีดอัน จ้างหลกอยู่ครับพี่น้องแต่ว่า ผมมีไผมารับจ้างครับ ไผสนใจก็ทักมาได้เด้อพี่น้องฟอนละ8บาทครับ มัดละ8บาทนี่ยังบ่มีคนมาหลกเด้อพี่น้อง <laughs> นี่กล้าหลกง่ายๆจังซี่ครับ เดี๋ยวเฮา หลกไว้แล้วจังซี่ครับ หลกไว้บัดนี้เฮาก็สิเตะครับ การเตะกาก็คือการเอาขี้ดินออกครับ เอาขี้ดินออก แล้วก็จังมัดครับผมบัดนั้น มาลุยกันเลยครับพี่น้อง มื้อวานนี้ บ่ได้เอาตังมานั่งครับ ปวด นี่พี่น้อง <laughs> นี่แหละครับ <laughs> มัดละ8 บาท หาคนหลกยากพี่น้อง ก็เลยหลกเอาดีกว่า ต่อพอคนว่าควายหลกไปครับ กันครับกันหลกไปกันครับซอยกันหลกกัน2 คนครับ มื้อนี้ ที่ได้เลิก เริ่มต้น อัน ซีรีส์วิถีเก่าชาวนาภูพานซีซั่น2ละครับพี่น้อง <laughs> เอาตั้งแต่นี้เลยไปเลยล่ะครับ อัน นี่ครับ เดี๋ยว พ่อฟอนล่ะครับพี่น้อง นี่ ตายตายตาย ปีก้อนนั้น ผมเปิดช่องมา ก็เป็นการหลกกล้าเป็นคลิปหลกกล้านี่แหละครับพี่น้องเป็นคลิปแรกครับผม เอาหลกแล้วบัดนี้เอากับมาเตะครับมาเตะกามาเตะดินออกพี่น้องเตะดินออกแล้วเอากับมัดครับ เดี๋ยวนี้ก็ พอมัดแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเทสให้เบิ่งครับว่า วิธีการเตะกาแล้วก็ อันมัดกาเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเอานี่ออกก่อนพี่น้อง เอานี่แหละครับมา นี่ครับ อันนี้ก็เป็นตอกครับผมห่อตอกว่างลงครับพี่น้อง เอา มัดกามาจังซี่ครับ เอาก็เอา ใส่น้ำจักหน่อยครับเพราะว่าให้น้ำมัน อันละลายดินครับแล้วก็เตะครับ นี่ครับพี่น้อง กะจะเตะแห้งครับ เตะพอมันออกแล้วก็เตะสัก 2-3 เทื่อครับ มันเทคนิคมันอยู่ที่การลกครับถ้าเฮาลกดินบ่ติดขึ้นมาหลายเฮาก็บ่ต้องเตะหลายครับผมแล้วเฮาก็เอามาทอบพี่น้อง การทอบก็คือ การเฮ็ดให้ อันเงามันเคียงกันครับบาดเฮาไปดำมันจังดำง่ายครับ เฮาสิ ทอบใส่ คู่จังซี่ก็ได้ครับ หรือว่าสิใส่พื้นจังซี่ก็ได้ครับหรือว่าหาไม้มาก็ได้พี่น้อง แล้วก็วางครับ นี่ครับ ตีออกจังซี่ครับ แล้วเฮาก็ เตะแต่มันเพียงกันครับ ถ้าเฮาเตะหลายเทื่อ กามันก็บวบมันก็ช้ำครับ ว่างครับ ป่านนี้ก็มัดครับ น้ำมัดเท่ากับ จับขึ้นมาสิพี่น้อง ปวดเข่าครับผม มื้อนี้ก็เลย เอานี่มาพี่น้อง ได้การขนาดเลยครับ มื้อวานนี่บ่ไหวครับ มื้อนี้เอาอันนี้มานี่นั่งจังสีได้ครับ บ่ปวดเข่าครับพี่น้อง
ผมมีน้ำก็ลุกได้อยู่ได้
มันลกง่ายอยู่บ่บ่มีน้ำ
งานอยู่ได้เลยเตะก็ธรรมดาอยู่ได้เลย ยัง นั่นนี่ มันบ่ยาวคือพี่ก้าอยู่ได้มีน้ำแต่ว่ามันล่างแน่อันนี้ก็เตะ ก็เตะแต่ว่าเตะแตก
มอง บ่มีน้ำครับพี่น้อง
แน่ยังสิยาก แน่
ยังถ้ามันพงนี่มันสีนั่นเลยติ
มันสิคูยาวยาวออกเลยนะ หนักมัน นำทั้งเทิงไห้เทิงนี่มีมันเป็นไปบ่ได้ที่มันผง เห็นมันแห้งอันนี้มันก็จังผง นี่ เป็นแบบนี้ มันเป็นขยันเดียว มาอยู่นี่ก็ต้ม
มาพี่น้องครับ สู้ต่อครับผม ตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วครับ หลกไปเรื่อยๆครับ บ่ได้ไปไสมาไสหรอกครับ เพราะว่านั่งหลกอยู่ตะกร้านี่ครับผม <laughs> มื้อนี้ครับ อีสานสำมะปี๋ มะลำมะลอยครับ มาเปิดซีรีส์วิถีเก่าชาวนาภูพานครับ การเฮ็ดนาแบบดั้งเดิมครับพี่น้อง ไถ หว่านกล้าแล้วก็หลกกล้าที่เอาไปดำครับมื้อนี้ นั้น เดี๋ยวสิขอพี่ขออนุญาตพี่ขออนุญาตน้องหลกกล้าไปเรื่อยๆครับ เพราะว่ามื้ออื่นสิไปหาคนมาดำครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้ส่ำใดครับ เอา มื้อนี้กะขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆครับ พามาหลก